วิธีพาตัวเองออกจากกล่องใบเล็ก ข้อคิดดีๆ ที่ช่วยให้เราหลุดจากกับดักทางความคิด เคยรู้สึกไหมว่าชีวิตเราติดอยู่ในที่เดิมๆไม่ใช่เพราะสถานการณ์แต่เป็นเพราะความคิดของเราเอง หนังสือวิธีพาตัวเองออกจากกล่องใบเล็ก พูดถึงเรื่องนี้ได้อย่างน่าสนใจมาก 1. กล่องที่เราสร้างขึ้นมาเอง หนังสือบอกว่า กล่องไม่ใช่ของจริงแต่มันคือกรอบความคิดที่เราสร้างขึ้นมาเองเช่น เราเชื่อว่าเจ้านายไม่เห็นค่าเราเราก็ทำงานแบบหมดใจ เราคิดว่าแฟนไม่เข้าใจเราก็ปิดกั้นตัวเองจากเขา เรามองว่าเพื่อนร่วมงานน่ารำคาญเราก็เริ่มมองหาแต่ข้อเสียของเขา พอเราติดอยู่ในกล่องนี้เราจะมองเห็นแค่สิ่งที่สนับสนุนความคิดเราและมองข้ามความจริงอีกด้านไปหมด วิธีออกจากกล่อง เปลี่ยนมุมมองลองเข้าใจอีกฝ่ายในแบบที่เป็นไม่ใช่แบบที่เราคิดไปเอง ตัวอย่าง มีเพื่อนคนหนึ่งที่ฉันเคยคิดว่าขี้เกียจไม่ช่วยงานเลย แต่พอลองคุยจริงๆกลับพบว่าเขาไม่รู้ว่าตัวเองควรช่วยตรงไหนและพอฉันเปิดใจอธิบายดีๆเขาก็พร้อมช่วยมากขึ้น 2. หยุดโทษคนอื่นแล้วเริ่มจากตัวเอง บางทีเราอาจคิดว่าปัญหามาจากคนอื่น แต่หนังสือบอกว่าบางครั้งเราเองก็เป็นส่วนหนึ่งของปัญหา เราบ่นว่าแฟนไม่เข้าใจแต่เราก็ไม่ได้พยายามอธิบาย เราว่าเพื่อนร่วมงานไม่ช่วยแต่เราก็ไม่เคยขอความช่วยเหลือ เราว่าเจ้านายไม่ให้โอกาสแต่เราเองก็ไม่เคยแสดงให้เห็นว่าเราพร้อม วิธีออกจากกล่อง แทนที่จะรอให้คนอื่นเปลี่ยนลองถามตัวเองว่าเราจะทำอะไรได้บ้าง ตัวอย่าง ถ้าเพื่อนที่ทำงานไม่ช่วยงานลองเริ่มจากขอความคิดเห็นเขาก่อนอาจจะเป็นประโยคง่ายๆอย่าง เธอคิดว่าถ้าเราทำแบบนี้จะดีไหม แทนที่จะพูดว่าทำไมเธอไม่ช่วยอะไรเลย แค่นี้ก็เปลี่ยนบรรยากาศไปเยอะแล้ว 3. คิดแบบเราแทนที่จะเป็น ฉัน เวลาที่เราติดอยู่ในกล่องเรามักจะคิดว่า ฉันถูก และเธอผิด ซึ่งทำให้เกิดความขัดแย้งโดยไม่จำเป็น แต่ถ้าเราลองเปลี่ยนเป็น จาก ฉันต้องชนะ เป็นเราจะหาทางออกที่ดีร่วมกันได้ยังไง จากทำไมเขาไม่เข้าใจฉัน เป็น ฉันจะเข้าใจเขาได้ยังไง วิธีออกจากกล่อง หยุดมองว่าเป็นเรื่องของฉันหรือเธอแล้วมองว่าเป็นเรื่องของเรา ตัวอย่าง ถ้าเรากับเพื่อนทะเลาะกันแทนที่จะคิดว่า เขาทำให้ฉันเสียใจ ลองคิดว่าเราจะทำให้มิตรภาพนี้ดีขึ้นได้ยังไง แค่นี้ก็ช่วยให้เราคุยกันด้วยใจที่เปิดกว้างมากขึ้น สรุป หนังสือเล่มนี้สอนให้เราออกจากกรอบความคิดเดิมๆแล้วลองมองสถานการณ์แบบใหม่ หยุดโทษคนอื่นแล้วเริ่มจากตัวเอง ลองเข้าใจมุมมองของคนอื่น เปลี่ยนจากฉันกับเธอ เป็นเรา ถ้าเราทำได้ไม่ใช่แค่เราจะมีความสุขขึ้นแต่ความสัมพันธ์รอบตัวก็จะดีขึ้นด้วย แล้วคุณล่ะเคยรู้สึกติดอยู่ในกล่อง บ้างไหม ลองเปิดใจแล้วดูสิว่าโลกข้างนอกเป็นยังไงบ้าง ฝากกดติดตามกดถูกใจช่องของเราด้วยนะคะ เราจะมีข้อมูลใหม่ๆ มานำเสนอตลอดเลย